อาจจะเป็น อ่า อิหยังผมก็บ่แน่ใจนะครับ ผมก็บ่มีข้อมูลคือกัน เพราะว่าผมขี่รถผ่านแล้วก็เหลียวมาเห็นพอดีนะครับ นะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เอ่อ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Giant Channel นะครับ ตอนนี้จะพามาชมเป็นโบราณสถานนะครับ เป็นโบราณสถานซึ่ง เอ่อ อยู่ในบริเวณ เอ่อ ข้างๆหมู่บ้านนะครับ บ้านหนองกูนะครับ เป็นข้างๆหมู่บ้านแต่ว่ารู้สึกว่าสถานที่ไอ้โบราณสถานเนี่ยจะอยู่บริเวณทุ่งนานะ ผมคิดว่า เพราะว่ารอบๆข้างอาจจะเป็น เป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นฐาน เป็นฐานโบราณสถานนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมก็บ่แน่ใจว่า ว่าคืออิหยังนะครับ ก็เลย ก็เลยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้แวะเข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ เราจะพาขึ้นไปเบิ่งชั้นข้างบน อันนี้จะเป็น อุ้ย เป็นด้านหน้านะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นโล่งๆนะครับ เป็นโล่งๆเลย จะมีแท่น อ่า อยู่ อยู่สามแท่นนะครับ เท่าที่สังเกตเห็น จะอยู่สามแท่น บ่รู้ว่า อ่า ที่มันเป็นแบบนี้เกิดจากการแบบเสื่อมโทรมตามกาลเวลาหรือว่ายังสร้างบ่เสร็จ แต่ผมคิดว่าน่าจะนี่นะครับ น่าจะสร้างบ่ทันแล้ว ผมคิดว่า เพราะว่าข้างบนก็เป็นเตียนเตียนโล่งแบบนี้นะครับ เป็นเตียนเตียนโล่งแบบนี้เลย เนี่ยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศข้างบนฐานเป็นโบราณสถานครับ นี่นะครับ ภายในหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับ แต่เป็นบริเวณทุ่งนานะครับ นี่จะเป็นจะมีฐานอยู่ เนี่ยฐานแรก บ่รู้ว่าเพิ่นใช้ไว้เฮ็ดอิหยังนะครับ นี่เป็นแบบนี้ ครับ นั่นฐานที่สองครับฐานสองอยู่ตรงกลางอาจจะเป็น อ่าอิหยังผมก็บ่แน่ใจ นะครับผมก็บ่มีข้อมูลคือกันเพราะว่า ผมขี่รถผ่านแล้วก็ เหลียวมาเห็นพอดีนะครับ ซึ่งก็ เคยเห็นมาก่อนแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่รู้ว่าคืออิหยังก็เลย วันนี้มีโอกาสผ่านมาก็เลย แวะเข้ามาถ่ายให้เบิ่งนะครับเนี่ย ตรงกลางน่าจะเป็น แท่นสำหรับเอ่อบูชาหรือ อิหยังผมก็บ่รู้คือกัน เนี่ยครับประมาณนี้ นะครับอีก อีกแผ่นหนึ่งก็เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ เนี่ย ก็เกิดการทรุดโทรมตามกาลเวลาเนาะเพราะว่า เขียนเขียนไว้ว่าอายุประมาณพันกว่าปีนะครับ เนี่ยตามป้ายตามป้ายที่ ที่ผมเข้ามานะผมเดี๋ยวเห็นแล้วผมอ่านเบิ่ง อายุพันปีครับ นะครับก็น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่า ด้วยองค์ประกอบต่างๆเนาะเนี่ยครับ บริเวณข้างบน ครับบรรยากาศ ข้างบนรอบๆฐาน โบราณสถานนะครับข้างบน เป็นเตียนโล่งแบบนี้เลยครับ อืมบ่มีหยัง ถ้าเกิดว่า เฮาขึ้นมา ขึ้นมาจากข้างหน้าตรงนี้นะครับขึ้นขึ้นบันไดขึ้นมาแล้ว ครับเฮาก็สิเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับ หลังจากเฮาขึ้นบันไดขึ้นมาแล้วนะ ก็จะเป็นเนี่ยเป็นพื้นตั้งระดับนิดหน่อย คาดว่าน่าตรงเนี้ยน่าจะเป็น ห้อง เป็นห้องโถงแล้วตรง ขอบๆเนี่ยน่าจะเฮ็ดเป็นเป็นสูงๆขึ้นแล้วเฮ็ดเป็น เหมือนกับเจดีย์อ่ะผมก็บรรยายบ่ถูกเนาะเนี่ยเพราะว่า สังเกตจาก จากด้านแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ตั้งระดับซึ่ง มันก็อนุมานได้ว่า น่าจะเฮ็ดน่าน่าจะคิดแบบนั้นนะน่าจะทำให้แบบนั้นนะเท่าที่เบิ่งจากองค์ประกอบต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นพื้นตั้งระดับแบบนี้ เนี่ย พื้นตั้งระดับแต่ว่า ถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดเป็นเป็นห้องตรงนี้เนาะเราสิไปไปเบิ่งตัวนั้นได้จั่งใดแม่นแม่นบ่ อาจจะเป็น แค่ตั้งระดับไว้ซื่อๆแล้วก็ด้านขอบอาจจะเฮ็ดเป็น สูงๆขึ้นมาแล้วเฮ็ดครอบก็ได้เนาะ เราก็บ่รู้ว่าความเป็นมาเป็นจั่งใดเนี่ยนะครับ ตรงกลางบริเวณตรงกลาง ตรงกลางนะครับแล้วก็บริเวณรอบๆสังเกตได้ว่ารอบๆจะเป็น ทุ่งนานะครับทุ่งนาแล้วก็เป็นหมู่บ้าน ซึ่ง อ่าโบราณสถานอีกสถานที่หนึ่งนะครับอยู่เนี่ยอยู่ตรงวัดนะเห็นเห็นวัดบ่เห็นวัดบ่นี่นี่นี่วัดนะครับ จะมีโบราณสถานอีกสถานที่หนึ่งเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับบริเวณโดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับบริเวณโดยรอบ